ไปละ เอาละครับ ไปละไปสายไปละปึ๊บเอาละก็ไปแล้วครับ ไปแล้วครับอึ๊ก อุ๊ย โอ้โห
AB-fishing Channel มาแล้วครับ
สวัสดีครับผม ก็ตื่นมาเจ้านี่เนาะก็รู้สึกคันไม้คันมือนะครับมีใจมีใจใครตีปลาลิมนะ ไปเดี๋ยวเจ้านี่เขาไป ไปตีปลาลิมเดี๋ยวเอาละเครื่องไปแว่น <laughs> บรรยากาศน้ำเจ้าเนาะ ก็น่าจะเป็นนี่เลย เดี๋ยวลอง กบย่าง กบย่าง เอบีลัวไปลุย ไม้นี่เป็น ไม้บ่อดินคุดบ่อล่างนะบ่อสาธารณะนะ ค่อนข้างรกเลยนะไม้เนี้ย ยืนอยู่ โอเค ลองดู ตีไป เคาะไปนะครับ ตรงนี้เขียวเลย แต่ก็มีจองแบบเหมือนปลาเอาหัวอยู่นะ โอ้ย ตั้งนานเลย อุ้ย บุยตัวครับเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เป็นน้องไอ้บ่าว ที่เคยทำคลิป งมป่าอยู่เนาะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ปล่อยป่านะครับน้ำขึ้นมาเอง น่าจะมีตัวอยู่นะปลิมอะ อยู่บนนี่เลย แต่คือสูงมากอะ ลองโอ้ อุ้ยไปแล้วครับผม ไปแล้ว โอ้โอ้หลุด โอ้หลุด โอ้ คือตัวมันบ่ใหญ่นะเห็นอยู่ เฮ้ย ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับ สงสัย อึ๊ก เอ้ย โอ้ทะลุไปเลยอึ๊บเออ ตัวมันใหญ่เนาะ ตัวตะอี้ก็กิน เต็มปากเลยครับผม <laughs> สูงมาก หมายแม่น้ำทา เฮ้ย โอ้ ขบโดดมาโดดมาโดดมาโดด แต่มันสูงมากอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาวิธีลงไปก่อน อึ๊บ ติด โอ้ โอ้ อ้าวกินแล้วติด โอ้ ดูดไปแล้วติดนะครับลากไปติดปื้นเลย เอาละครับ ปล่อยละปล่อยสายไปละปึ๊บเอามันติด อย่างวะ เอาละครับกัดแล้วครับอึ๊กเสร็จ เสร็จ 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 โอ้หลุด โอ้ <laughs> ปุดไปแล้วสีเหลือง ตัวใหม่เลยครับแกะกล่องเลยตัวนี้ สีเขียว มา เอาแล้วก็ไปแล้วครับ แล้วครับอึ๊ก อึ๊กเสร็จ เสร็จ เสร็จ <laughs> โอ้ช้อนน้ำไหลช้อนน้ำดาเออตก เอ้ย หลุด หลุด เอาแล้วครับไปแล้วครับลึกมือโอ้โห โอ้กระชัก กระชัก แบบ โอ้โหไม่ได้ส่งสายดึงคามือเลยอ่ะ เอ้ย กบยาง เคอร์ฟิว ตัวที่สามกันนะถึงจะได้แหละเจ้าเนี่ย แหมหมายครับ อันนี้มาหมายบ่อดินคุดเนาะ ลองดู กบยางติดเบ็ดมา ลองตีสักสองสามไม้แล้วกันอุ่นนั่น ฝ่าว ติดปลายมือ ไป โดนโดนจริงๆโดนจริงๆไม่ โดนจริงๆโดนจริงๆเอ้ย ติดติดติด ปลาไปไหน ปลายังอยู่ไหม โดนจริงๆ เฮ้ย ปลายังอยู่ไหมอุ๊ยปลายังอยู่ โอ้ ปลาชะโดเฉยเลยมันใช่ปลาลิม ดูครับ เต็มปาก กบยาเคอร์ฟิว เต็มปากอันนี้ไส้โลนะครับ โลโลปลายเนี่ย อันนี้อันนี้ โอ้โหจุลคอก เฮ้ยนี่ฝูงลูกคอกนี่หว่า อุ้ยช่วยด้วยอ้าฉันโดนกัด ปุดตอนปุดแต่นหมดแล้วโอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย ฝูงลูกคอก เจอฝูงลูกคอก เปลี่ยนเหยื่อด่วนลูกคอกชะโดนะครับ เปลี่ยนเหยื่อด่วน ลานกินเต้นี่เออบันเทิงเด้อ โอ้เอา เหี้ยอย่างวะ ยา ยาเต็มโลก เออลองตีไปก่อน ไอ้ โอ้โห งามเนอะ สวยงาม ตีมาถึงเว้ย แม่มันลอง กระชากดูสิ ลูกเบา โหดไล่โหดไล่มาเป็นกองทัพ ครับฟิล อะไรไหม เตอร์นะ เอ้า เอ้า อร่อยไหม
อ๋อก็ยังอยากอ่อน
<laughs>